เมื่อลูกค้าถามหาว่ามียันมาไหมไปจะพาไปดูกันว่ามียันมาไหมครับจับรีวิวรถดำนามือสองญี่ปุ่นนำเข้าจากร้านน้ำโอกาสที่อำเภอบางเลนตำบลบางปลานครปฐมนะครับไปดูกันดีกว่านะครับผม นี่ครับผม ยันมาไปดูยันมายังไงเป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไหมยันมา ล้อยกสูงลุยลมสี่แถว เอ้ยนี่เป็น รถห้าแถวนะครับ ห้าแถวดูยังไงห้าแถวดำให้ดูนะครับด้านหลังเราจะดู ร่องนะครับนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้านี่ห้า มาดูหัวดำ หัวดำเป็นแบบคู่นะครับ สองหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวอันนี้สภาพเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นยังไม่ service นะฮะเดี๋ยวกำลังจะ service นะครับ ใครจับจองก็สามารถ จองได้นะครับผมนะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของข้างหน้ามีที่วางถาดให้สามชั้นซ้ายสามขวาสามเครื่องยนต์วางหน้านะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม ดึงสลักตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู ดึงนี้ใช่ไหมฮะแค่นี้เปิดปุ๊บออกมาได้เลย ครับนี่ครับสลักดึงนี้ ปั๊บนะฮะนี่นะฮะดึงปุ๊บฝากระโปรงก็เปิดนะครับผมแม่ ยันมานี่รายละเอียดดีจริงๆฮะดึงฝากระโปรง นะฮะ เปิดก้านออกมานะครับผมดึงฝากระโปรง ปึ๊บ ปึ๊บนะครับแล้วก็จะได้นี่ครับ เครื่องยนต์วางหน้านะครับผมนะ ขนาดความจุ สิบแรงม้านะครับดูเนี่ยวะ อ่าตัวนี้เรียบเต็มนะครับอยู่ที่นี่ สิบแรงม้านะครับเครื่องเบนซินนะครับเครื่อง เครื่อง วี นะครับมีพัดลมมีกรองอากาศมีไฟหน้านะครับผมมา รุ่นอะไรอ๋อลืมบอกนี่ครับรุ่น R R ห้า ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับไม่ใช่หวยนะฮะ นะครับผมนะเดี๋ยวดูระบบนะครับเดี๋ยวขึ้นมานั่งบนรถกันดีกว่า ไปดูหัวดำมาแล้วใช่ไหมครับดูเครื่องยนต์แล้วเสร็จปุ๊บไปขึ้นนั่งบนรถนะครับก่อนจะนั่งบนรถนะครับ เราก็เดินขึ้นมาบนรถอย่างนี้นะครับผมนะนั่งปัง นั่งเสร็จปุ๊บบนรถนะอย่างนี้ตามที่ผมบอกก็คือมีเท้าซ้ายก็คือเหยียบซ้ายเท้าขวานะครับเท้าขวาก็เป็นเลี้ยวนะครับเท้าซ้ายเป็นคลัตช์นะครับผมนะนี่ แล้วก็ตัวกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับกุญแจนะครับนี่โช้คนะครับต้องโช้คก่อนนะฮะต้องโช้คก่อนนี่ตรงนี้นะฮะ ระบบหน้าจอ ที เอฟ ที นะเปล่าไม่ใช่อารมณ์อนาล็อกธรรมดานะครับผมมีแบตเตอรี่การยกน้ำมันนะครับปกติ เรามองมาตัวควบคุมหลักนะครับก็คือตัวทางซ้ายมือหันมาทางซ้ายปั๊บนี่คือมือซ้ายเรา มือซ้ายนะครับนี่มือซ้ายนะครับ ภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องสนใจเดี๋ยวผมแปลให้นะผมเหยียบคลัตช์เสร็จปุ๊บตัวนี้ล็อกคือจอด นี่คือจอดตบปั๊บมาตรงนี้นะครับผมตัวนี้คือเกียร์เดินหน้า ปั๊บอันนี้คือถอยหลังนะครับผมเดินหน้าดำนะครับตบไปสีเหลืองสีแดงทิ้งปุ๊บอันนี้ว่างนะครับ อันนี้วิ่งวิ่งกลับบ้านนะครับผมนะ นี่คือมือซ้ายนะครับจำไว้นะมือซ้ายนะครับและแถมมีระบบควบคุมตัวนี้อันหนึ่งครับนี่ตัวนี้ ระบบไฟฟ้านะครับควบคุมตัวนี้ตัวห่างยันหนึ่งนะฮะนี่เราก็ยังไม่ เรายังไม่สนใจนะครับเรามามือขวามาตัวนี้โอ้โหตัวนี้สุดยอดมากนะครับผม คือตัวนี้คือยกหางนะครับนี่คือยกหางนี่ดันยกหางนะครับ แล้วก็ดันมาอีกทีหนึ่งคือตรงนี้คือล็อกนะครับนี่คือล็อก ล็อกความสูงนะครับดันไปทีนี้คือเกียร์ว่างนะครับผมที่สำคัญข้อดีคือตัวนี้สามารถปรับระยะดำได้ด้วยที่มือเราเลยหรือไวๆนะครับ มีเกียร์หนึ่งช้าเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นนะจากดำทีๆก็ปรับแม่งตรงนี้เลยนะครับสุดยอดโอ้โทษทีทุกท่านตบตรงนี้ปุ๊บก็ดำเลยแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับผมนะ โคตรง่ายนะครับผมนะตัวปรับไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ล็อกให้ห่างไฮดรอลิกนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับผมปุ๊บ ดึงคลัตช์ปุ๊บสตาร์ทนะครับดูสิ นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมนี่สตาร์ทแล้วนะครับเครื่องฟังเสียงนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหัวดำครับเราตบดูครับ มาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับนี่เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็พอตบตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เรามาทางซ้ายเราก็ตบมาเป็นเกียร์ดำนะครับ เกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่างดำนี้เกียร์ว่างดำนี่ ตัวหางจะดำถ้าเราตบมาตรงนี้ปุ๊บรถจะเดินหน้านะครับผม แล้วรถจะเดินหน้านะครับเราต้องใส่เกียร์ว่างตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ดูนะฮะ นี่ครับ นี่คือเบอร์หนึ่งระยะหนึ่งนะครับ นี่ระยะหนึ่งนะครับ บางคนมีคุณลูกค้าถามมาว่าสามารถดำก้าสูงได้แค่ไหนนะครับ ผมก็บอกว่ายันมานะครับมีตัวนี้ปรับนะครับตัวนี้นะครับปรับนี่ ปรับเพื่อยกนะครับให้ ให้ก้าเราสามารถสูงต่ำได้อีกนะครับตรงนี้นะครับปรับระยะ นี่เราสามารถปรับระยะตัวดันนะครับเพื่อให้อย่างเช่นข้าวเราอาจจะสูงหนาหรือความอายุมันเยอะอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็ทำงานนะครับสามารถสามารถสั่งหยุดได้นะครับโดยใช้ระบบตัวนี้นะครับสั่งหยุดคือตัวนี้ นี่หยุดได้นะครับ เราหยุด หยุดคู่ได้เห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็ทำงานแล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ มีสามชุดนะครับตัวนี้เช่นเดิมครับสามารถปรับระดับได้คือตัวนี้ปรับความลึกความตื้นนะครับแล้วก็อันนี้คือกอเล็กกอใหญ่นะครับผมเราก็จะปรับให้หนูกอเล็กกอใหญ่กอลึกกอตื้นดำถี่ดำห่างนะครับดำถี่ดำห่างก็มีผมจะดูนะเบอร์สอง ตบปั๊บ ปึ๊บนี่ดูครับ ฉี่ยิบเลยไหมครับมาอยากฉี่ก็ ตบไปทีนึง อยากได้สิบสองเซนเหรออยากได้สิบเซนเหรอนี่ดูความเร็วโอ้โหโคตรไวครับ อ่าเขาบอกว่าก็แล้วแต่เล่นเลยนะครับผมนี่คือยันมาตัว อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเลยทีเดียวครับถักจากถี่ครับ นะแถมมีระยะตรงนี้ช่วยนะครับตรงนี้นะครับมีระยะสองชุดอีกนะครับนี่ นะตัวนี้ เห็นไหมครับมีระยะให้ปรับตรงนี้ครับมี กดลงมาอีกครับอยากถี่อยากห่างก็ปรับตรงนี้ได้นะครับอีกชุดหนึ่งมีสองเลเวลเห็นไหมครับ เกียร์ก็มีอยากถี่อยากสับถี่บอก ตัวนี้สุดยอดนะครับผมนะเยี่ยมมากดูล้อนะครับเดินหน้าเดี๋ยวผมสับเดินหน้าให้ดู พื้นที่แคบไปนิดหนึ่งนะฮะ ก็มีล้อหน้ากันจมนะครับผมเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวสับเดินหน้าให้ดู รถทำงานได้ปกติพร้อม service นะครับอ๋อ ไม่ต้องเดินดีกว่าผมควบคุมคนเดียวไม่อยู่ อ่ะดูเครื่องยนต์เดี๋ยวนี้เดินหอบเดินหอบ มีเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์นะดูเร่งนะ โอ้เครื่องแน่นครับ อ่าพร้อมใช้งานพร้อมซื้อลูกค้าที่ถามมาว่ามียันมาไหมสวยๆรุ่น อาร์ ห้าห้าศูนย์ นะครับก็นี่เลยเนี่ย อาร์ ห้าห้าศูนย์ สับร้านนักบินอวกาศร้านอยู่ที่นครปฐมอำเภอบางเลนตำบลบางปลา search ใน Google ได้เลยนะครับร้านนักบินอวกาศมีชื่อเดียวในประเทศไทยนะครับ ในโลกเลยก็ได้นะครับภาษาไทยวันนี้ผมช่างเบิร์ดฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง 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 นะครับวันนี้สวัสดีครับ